กิจกรรมยามเช้า น้องทำอะไรครับเนี่ย
ให้ต้นไม้กินน้ำ
เอาให้ต้นไม้กินน้ำ
แม่แข็งแรงมีกล้ามเยอะเหมือนเยอะมันขับอ้อม
โอ้โห มีกล้ามเยอะ อ่ะค่อยๆอ่ะเทใกล้ๆ
ไปข้างในเลยเหมือนตะกรึดเป็นบุ๋มๆเลย
เหมือนตั๊กแตนหมูงเลยเหรอ อ๋อ ฝั่งนี้ยังแห้งอยู่เลย เอาน้ำมา อ่า โอ้โห เก่งแล้วนะเนี่ย พีเจครับ อันไหนต้นมั่งมี อันไหนต้นล่ำซำ
อันนี้ต้นลำฉ่ำอันนี้ต้นลำนี้
อ๋อเหรอ โอเค ต้นนี้ยังไม่ได้รดเลยอ่ะรดต้นนี้หน่อยเร็วอ่ะโอ้โห อ่า ถูกต้องอย่างนี้ถูกต้อง โอ้โห แข็งแรงมาก เราต้องไปเติมน้ำตรงไหนเนี่ย อ่ะแล้วเปิดน้ำตรงไหนนะ เปิดน้ำตรงนี้อ่ะจับสายยางด้วยครับโอ้ยเร็วน้ำเต็มแล้วปิดเร็วปิดปิด หมุนยังไงหมุน อ่าโอเค